สวัสดีครับ ผมเปิ้ลนะฮะนิสสัน Ch.Erawan นะครับ วันนี้เราพามาดูในงานของนิสสันนะฮะบูธนิสสันที่เซ็นทรัลศาลายานะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทดลองขับหรือดูโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ตอนนี้ถ้าจองในงานนะครับ ลูกค้าจะได้เต็นท์หนึ่งหลังด้วยนะครับ ถ้าจอง 3,000 บาทนะฮะลูกค้าก็จะได้เต็นท์หนึ่งหลังด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจอง 1,000 บาท ลูกค้าจะได้ร่มไป 1 คันนะครับ แต่ว่าเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะฮะสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสมมุติสนใจนะครับ ก็มาติดต่อผมได้เลยนะครับ เปิ้ลนิสสัน Ch.Erawan ครับ ขอบคุณมากครับ